อันนี้เป็นลูกผสมแบรงกัสแดงนะครับ F1 นะ F1 ก็คือแม่ของเขาเนี่ยเป็นบรามัน แล้วเราเอาแบรงกัสเอาแองกัสแดงเลือดร้อยใส่เข้าไปนะครับเนี่ยท่านดูนะลูกออกมาเป็นตัวเมียอันนี้เก็บไว้ทดแทนนะครับท่านดูนะครับ เห็นไหมครับว่านี่คือ F1 นะครับดูเนี่ยโตขนาดนี้นะครับนี่เป็นแม่พันธุ์ที่เก็บไว้ทดแทน ดังนั้นเนี่ยก็การันตีให้พี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องคนเลี้ยงโคเนื้อว่าวันนี้ ประเทศเราเรามีสายแบรงกัสแดงแล้วนะครับท่านดูนะยืนยันด้วยภาพนะครับท่านเห็นไหมครับ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็ ขอให้ท่านที่สนใจนะครับประสานมาเรายินดีที่จะ แลกเปลี่ยนแล้วก็ให้ความรู้ตรงนี้อันนี้ชัดเจนนะครับ แบรงกัสแดงสวยงามมาก ส่วนฝั่งนี้นะครับตัวผู้นะครับอันนี้ตอนละ อันนี้ก็น้ำหนัก600มี500กว่ามีนะครับ พร้อมที่จะไปผ่า เพื่อเป็นเนื้อคุณภาพต่อไปนะครับท่านดูนะครับ เนื้อไทยไม่แพ้เนื้อใดในโลกขอการันตีได้